หลังจากที่พัคซอจุนกลับมาจากลอนดอน จากการถ่ายทำกัปตันมาเวล เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน เขาก็รีบตัดต่อคลิปวิดีโอลง YouTube เพื่อพาแฟนๆทัวร์ลอนดอนในช่วงเวลาที่เขาไปทำงาน 2 เดือน โดยคลิปนี้ถูกอัพลง YouTube เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม มีคำอธิบายคลิปว่า บันทึกประจำวันของพัคซอจุน จดหมายฉบับพิเศษส่งมาจากแดนไกล ลอนดอน ในคลิปพัคซอจุนเริ่มต้นด้วยการทักทายแฟนๆ เสร็จแล้วพาทัวร์ห้องพักของเขา ขณะที่เขานั้นไม่ได้เมคอัพใบหน้าแต่อย่างใด เผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขา ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างไปจากตอนเป็นพระเอกในซีรีส์มากนัก ในคลิปยังเผยให้เห็นช่วงเวลาที่เขาเต้นอย่างอารมณ์ดี มีไปชมการแข่งขันฟุตบอล ปั่นจักรยานชมวิวลอนดอน และจบคลิปด้วยการไปสวนสนุกพร้อมการกินไอศครีมสุดแสนอร่อย ในวันที่พัคซอจุนอัพคลิปลง YouTube นั้น ก็ตรงกับวันเกิดของเขาพอดี ทำให้แฟนๆ ต่างก็พากันมาอวยพรวันเกิดให้เขา ใต้คลิปนี้มากกว่า 1,200 คน